โอ๊ยไปล้างมือก่อนไปเนอะ มา เดินมาตรงนี้ ยกมือดีๆ พูด แล้วก็ล้างถูเลย
สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับสู่แซบเซย Official ครับโอ้เห็น เห็นอยู่สองอย่าง เอาได้ใดก็เพิ่นดีดอตอนแรกครับมาวันนี้ กับสามชั้นงามๆอ๋อสามชั้นงามๆมาครับวันนี้จัดอีกสักหนึ่งเมนูครับเอาสองอย่างนี่แหละมาคู่กันมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องเฮ็ดหมูสามชั้นหมักเบียร์ทอดนะครับหมูสามชั้นทอดหมักเบียร์เอาง่ายๆเลยครับ ลงมือกันเลยพี่น้องมา มื้อนี้ได้ทั้งแอมได้ทั้งกับข้าว ก่อนสิไปลงมือกันครับ อย่าลืมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ป๋าแจ๊คแซบเสยและแซบเสย Official ด้วยนะครับ ทุกๆแรงซับครับทุกๆแรง กำลังใจ <laughs> ลิ้นพินพันเห็นขวดแล้วก็ได้ ครับทุกๆแรงผลักดันครับจากท่านผู้ชมครับเฮ็ดให้ช่องเติบโตครับเฮ็ดให้แซบเสย Official ยังมี กำลังแรงใจในการเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆออกมาต่อไปนะครับอย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้นำครับไป ลงมือกันเลยครับ ลงมือกันเลยครับ โอ้สามชั้นก็งามคักดีเลย บ่เฮ็ดหลายนะครับบ่เฮ็ดหลายคาดว่าจะบ่เฮ็ดหลายแต่บ่เฮ็ดหลายก็พอกินเติบพุ่นละไป <laughs> เฮ็ดพอดีกินครับบ่เฮ็ดหลายมัน อ๋อ งามงาม ใส่หมูสามชั้นงามๆครับมื้อนี้ หั่นให้เป็นแผ่น แบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วครับหลังจากเขาใช้เวลาหั่นไม่นาน <laughs> ครับเอาเป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบนี้แหละครับ นะ เฮาก็สิหมักไว้ สิหมักไว้นะครับ หลังจากนี้เฮาก็สิมาหมักกันครับ เครื่องปรุงก็สิมีประมาณนี้ครับ ซอสฝาเขียว บ่มีสูตรตายโตครับ มักกินส่ำใดเฮ็ดลงไปเลย ซีอิ๊วขาว ชั่วโมงนี้นี่ต้องเข้าแล้วนะครับ ต้องเข้าแล้วนี่สปอนเซอร์ ซีอิ๊วขาว ใส่เอาพอประมาณครับ มักเค็มใส่หลาย มักหอมใส่หลาย หอยนางรม แดงไป บ่ต้องย้านเค็มนะครับ เพราะเราสิใส่เบียร์อยู่ พริกไทย เอาความหอม อ้าว พริกไทยก็หมดบาด ได้ส่ำนี้ครับ โอ้ย น้ำตาล นิดนึงครับ ตัดตัดบ่ต้องใส่หลาย หวานแห้งบ่มัก อ้อ ขาดบ่ได้ครับ ผงนัวจักหน่อย ผงนัว <laughs> บ่น้อยละ เอาตามนี้เลยอ่ะ ได้ครับ ขอเวลาหมักสักครู่ โอ้ย ขาดบ่ได้ พี่น้อง ขาดบ่ได้ อืม ขาดไม่ได้ วัตถุดิบหลักครับ เอาลง อ๋อ คุณนะ เอาพอดี พอดี พอประมาณ พอประมาณละแด้ลงหมดเลย ไผมักหลายก็ใส่หลายครับ บัดนี้เฮากะขยำแล้วก็หมักทิ้งไว้ก่อนนะครับ อ่า หลังจากใส่เบียร์แล้วครับ ขยับหมัก ทิ้งไว้บัดนี้ ตัวนัวแน่นอนครับ ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงพอละครับ จะมาทอดกัน ช่วงรอหมูหมักครับ ผมเฮ็ดแจ่วไปทานแล้วครับ น้ำจิ้มแจ่วนะครับ ก็ใส่น้ำมะขามเปียกครับ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บเฮานี่แหละครับ น้ำปลา พริกขั่ว ข้าวคั่ว ผงนัว อ่า นี่แหละครับ ใส่ผงนัวพร้อม แล้วก็ซิมเบิ่ง แล้วก็ซิมเบิ่งได้ ว่าน้ำจิ้มน่ะแซ่บอยู่บ่ ไป ไปทอดหมูครับ บัดนี้น้ำจิ้มพร้อมแล้ว หมักหมูแล้วแล้วครับ ขาดบ่ได้เลย ใส่แป้งน้อยนึงเลย คนๆ แล้วก็คั้น
ไหนดูดิ มีมีแป้งทอดกรอบแบบเผ็ดอยู่นะ
เทลงไปคั่นใส่กับเบียร์เลย หลังจากใส่แป้งครับ ใส่แป้งเข้าไปนำนะครับ ข้างนอกมันจะได้เนียนๆกรอบๆ แล้วก็มาตั้งน้ำมันไฟกลาง มื้อนี้ผมใช้หม้อครับ มาทอดเพราะว่าอยากประหยัดน้ำมันขึ้นอีกสักน้อยเนี่ย ขนาดประหยัดแล้วได้นี่เบิ่งดู พอทอดนี้น้ำมันมันต้องท่วมนะครับ ลงมือลงมือ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนสักครู่ ช่วงรอน้ำมันครับ อ่า แป้งอาละวาด วันนี้ได้ทั้งอับแอม <laughs> ได้ทั้งกับข้าว หมูหมักเบียร์ หมูทอดหมักเบียร์ครับ ครั้งแรกของช่องกับเมนูนี้ เดี๋ยวท่าซิมกันตอนท้ายว่าสิผ่านหรือบ่ผ่านนะครับ ลงแล้วครับ ทอดได้บ่หลายตอนปานใดครับ หม้อมันน้อย ได้ยินเสียงพระอาจารย์ทั้งวัดเพิ่นครับ พระอาจารย์เพิ่นพอดีมื้ออื่นนี่สิเฮ็ดบุญหล่อพระใหญ่ครับ <laughs> ฟังไปนำเด้อพี่น้องเด้อ โมทนาสาธุบุญนำกันครับ ระเบิดตับๆพี่น้องเอ้ยนะโอ้เริ่มงามแล้วครับ สีเริ่มงามแล้ว โอ้ย อ๋อ สีผัดเริ่มงามแล้ว เอาอีกจังน้อย อีกจังน้อย อืม สุดแรกครับ สามตอนแรกอันนี้ โอ้ งามอยู่ได้ งามอยู่ เอา ตอนต่อไปต้องงามกว่านี้ล่ะ ลงแล้วครับ ลงแล้ว อ่า คักคักคักแท้แซ่บแน่นอนงานนี้ อืม เป็นตาแซ่บบ่ล่ะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพักให้เย็นให้เซ็ตโตให้น้ำมันมันอิดจังน้อย เดี๋ยวไปซับกับไปซิมกันเลยล่ะ คักแล้วบาดนี้พุ่นน่ะบ่เหลืองอลาม อืม เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ สวยงามอลามซามเหลือเกิน อ๋อ เนื้อซ้ำๆเลยครับพุ่นนะ อ๋อ สามชั้นหมักเบียร์ทอดครับ กับน้ำจิ้ม เรียบร้อยครับพี่น้องครับ หลังจากลงมือเฮ็ดกันมาปอเพื่อสิได้กินพุ่นนะ โอ้ย หมูทอดหมักเบียร์ครับ แน่นอน ผักข้างเคียงป๋าแจ๊คก็ต้องเป็นแตงกวา แตงกวาอยู่แล้วนะครับ หลักซิมแล้วน้อยนึงแซ่บขนาดพี่น้อง พุ่นนะ ฉ่ำๆเลย โอ้ย ฉ่ำๆงามๆคักๆครับน้ำจิ้มมะขาม เฮ็ดเอง หอมเบียร์ นุ่ม ละมุนกลิ่นเบียร์เนี่ยขึ้นดังเลยครับอ๋อ ละถ้วยอีกแล้วเมนูนี้ หน้าตาอาจจะบ่งามปานใดแต่ประสบความสำเร็จครับรสชาติผ่านเลย นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำคักๆอ๋อน้ำจิ้มมะขามเฮ็ดเองกับมือ อืม แตงกวาเป็นท้อง อืม ส่งที่เข้ากัน สามชั้นทอดหมักเบียร์พี่น้องสามชั้นทอดหมักเบียร์ครับอย่าลืมเมนูนี้ผ่านแซ่บแน่นอนป๋าแจ๊ค confirm น้ำจิ้มแจ่วครับเปรี้ยวหวาน เข้ากันกับของทอด สองตอนเลยองน้องนะพี่น้องเบิ่ง มาเด้อครับ ท่านผู้ชมทั้งหลายคู่ทางมาเด้อมากินน้ำกันมากินกับป๋าแจ๊คครับแซ่บแน่นอนหมัก อี พี นี้กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์หลายๆนะครับ บ่มีเครื่องดื่ม ขอลองเอากับข้าว เอากับข้าวกับข้าว ราดน้ำจิ้มข้าวคำคักๆ กับข้าวกับแซ่บ อืม อยากให้พี่น้องได้กินน้ำเด้อ อืม สองตอนจิ้มคำง่ายๆ น้ำจิ้มแจ่วครับ เผ็ดเปรี้ยวหวาน
บอกได้หน่อยอะเอานมเปรี้ยว
อืม
นมเปรี้ยวอ่ะ
อืม
ป๊าป๊าหนูอยากกินนมเปรี้ยว
เจอละ เอากับแบบนี้ <laughs> เจ๊โซดาบน อืม บุบาบแล้วเนาะครับกินไปนำฟังเสียงพระอาจารย์เพิ่น เว้าไปนำพอดีบื้อบ้านป่าแจ็คมีบุญครับ บุญหล่อพระปางเปิดโลก วัดบ้านห้วยป่าใหญ่ อืม แตงกวาตัดเลี่ยน เข้ากัน อืม อืม บ่ายกับข้าวกับแซ่บโอ้ยามพี่น้องก็เห็นเอาไว้น้ำเนื้อจ้ะ อืม น้องเอ้ย อืม ช่ำๆ ช่ำๆครับช่ำๆ <laughs> เขาอยากฟ้อน เมนูนี้ เป็นกับแกล้มก็ดี เป็นกับข้าวก็คัก หอมเบียร์ นุ่มละมุน น้ำจิ้ม เผ็ดเปรี้ยวหวาน ได้แตงกวาลงข้างน้อย ล้างปาก พอดีกันเลยตัดเลี่ยน กินไปกินมาเมื่ออื่นผู้เดียว สองคำต้น <laughs> เฮ็ดกินเลี้ยงเฮ็ดได้ก็ได้ กินอะไรก็ได้กินผู้เดียวฟ้อนอยู่ <laughs> มือเต้ามาตอนนี้ฝนตก ว่าสิพาลงไปเบิ่งมันยังอยู่หนองห้างบ่ได้ไปซ้ำครับ ซ่อมรถจนหมดเอาเงิน กินแซ่บกินนัวคือนี่ขึ้นฮอดพี่น้องเพิ่นทางเหนือเด้อครับไทยน้ำท่วม ขอให้ กู้ภัย หลายทางครับเพิ่นได้บุญมีศักยภาพไปซอยให้ฮอดไปถึงตัวไว้ให้พี่น้องปลอดภัยทั้งเชียงรายทั้งเชียงใหม่ ทางภาคเหนือด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ส่งกำลังใจไปแทนครับผ่านไปแน่นอนครับ พี่น้องคนไทยเพิ่นบ่ทิ่มกันดอกครับ ผมก็อยากซ้อยกว่านี้อยู่แต่ผมยังเป็นซ่องน้อยๆครับได้แต่อาศัยส่งกำลังใจไปนี่แหละเด้อครับพี่น้องทางเชียงรายทางภาคเหนือครับให้ปลอดภัยหลายๆนะครับ อยากให้พี่น้องเพิ่นได้กินน้ำ แม่นซ่องผมใหญ่มีเงินมีทองคือเพิ่นมีศักยภาพไปได้ไปเห็นแต่เพิ่นกินอยู่พวกเราครับนะ อันนี้มีแค่นี้ ส่งกำลังใจไปนะครับบอกว่าบัวจากกันครับ <laughs> กินไปกินมาเมื่ออีแล้วเนี่ย <laughs> ป๋าเห็ดตั้ง เกือบโล กินหมดผู้เดียวเลยติ ก่อน เพิ่นมาหายายข้างเงิน คือจะได้แหง อ่ะ คำส่งท้ายครับใหญ่ๆ ส่งท้ายพี่น้องไป เสียงพระอาจารย์เพิ่งโฆษณาอักๆ สองต้นใหญ่ๆเลย อืม อืมเต็มปากเต็มคำ อืม อืม <laughs> แซ่บ ครั้งแรก กับการทำหมูหมูหมักเบียร์หมูทอดหมักเบียร์ครับ หอมเบียร์ครับ <laughs> นั่งกินไปแก้วแล้วเนาะ <laughs> ก่อนจากกันไป อี พี นี้ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆทุกแรงใจทุกยอดซับทุกยอดวิวทุกยอดการกดไลค์นะครับเฮ็ดให้ทางช่องเติบโตไปได้นะครับ สำหรับใครที่มักเมนูนี้ก็อย่างที่บอกครับเป็นกับแกล้มก็ดีเป็นกับข้าวก็ได้ครับคักทั้งสองอย่าง ก่อนจากกันไป กดไลค์กดแชร์ กดติดตามหลายๆ ใครกดแล้วจะกดอีกได้มันสิรุด <laughs> เห็นยอดซับขึ้นคู่มือเห็นยอดวิวขึ้นคู่มือดีใจแห้งแห้งครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอบคุณท่านผู้ชมถึงแวะผ่านมาเบิ่งบ่ได้กดกับบ่เป็นหยังครับแต่ถ้า ฮักแพงครับช่องแซบเสยofficial ครับฮักแพงป๋าแจ๊คทีมงานเมียจ่มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หลายๆนะครับเดี๋ยวพบพ้อกัน อี พี หน้าครับสิพาไปเฮ็ดหยัง สิพาไปกินหยังสิพาไปเบิ่งหยังครับ ก็ กดติดตามไว้อย่างที่บอกแล้วครับจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณหลายๆครับพบพ้อกัน อี พี หน้านะครับท่านผู้ชม